สวัสดียามเช้าครับ สายสายครับ แปดโมงกว่าครับหกโมงเช้าก็มายืน มาดูโยนสับปะรดให้ปลาปลายแล้วครับ พลาย ราเชนครับ บางคนยังไม่ทราบประวัตินะครับว่าพลายราเชนนี้ ประวัติเป็นมายังไงนะครับ พลายราเชนก็คือช้างที่ เข้าคอก รุ่นสุดท้ายพร้อมพลายประเสริฐนะครับคู่พลายประเสริฐนะครับคู่พลายแก้ว คู่พลายประเสริฐคู่ พลายทองพลายสมคิดแล้วก็สีดอไข่ดำนะครับ แล้วก็สีดอโทนนะครับ ก็ทางเจ้าของก็ แก่ลงทุกวันครับแล้วก็พื้นที่ ไม่มีที่จะเลี้ยงแล้วครับนะครับ ความปลอดภัยก็น้อยลงครับ ก็เลย ติดต่อ มาทางผมนะครับ มาให้กับทีมงานช้างให้ไทยแลนด์มหาชนดูแลกันต่อครับพลายราเชนครับ อุปสรรคมีไว้ให้ข้ามนะครับ ไม่ได้มีไว้ให้เรายอมแพ้นะครับ เพราะงั้น ก็สู้กันต่อไปครับนะครับ สังคม ความอบอุ่น การช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อกันนะครับ เรื่องเงินไม่เป็นไรขอให้ใจมาก่อนครับนะครับ ขึ้นปางไป อาบน้ำ พักผ่อนเข้าร่มแล้วครับ ถามว่าช้างใช้งานตอนนี้มีพอไหมนะครับเหลือเฟือครับเยอะแยะมากมายครับ แต่ ก็ เอาแค่พอประมาณครับนะครับเยอะเกินก็แบ่งออกไปครับนะครับ อย่างพลายโตโน่ครับก็แบ่งไว้ให้น้อง ดูแล ที่จังหวัดสุรินทร์ครับบ้านไร่ใบบุญครับ นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็พลายจันทร์ก็เข้ามาแล้วครับแล้วไหนจะพลายฐานทัพอีกนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ความหึงหวง ก่อให้เกิดความหายนะครับนะครับพอเลิกรากันไปนะครับชีวิตคู่นะครับ ทำให้เกิด ความหึงหวงความหลงนะครับฆ่ากันตายติดคุกนะครับ ฆ่าฝัง ค่าฝังบ้าง ค่า โยนทิ้งเหวบ้างนะครับ นี่ครับนี่คือความรักเหรอครับนะครับ ผมถามจริงๆว่ามันคือความรักหรือเปล่าครับ กับการดูแลช้างเชือกหนึ่งครับต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับกินเท่าไหร่ควานต้องดูแลเอาใจใส่เท่าไหร่นะครับ คุณภาพควานพอไหมนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับนะครับ ที่ถามกันมาว่ารักจริงไหมนะครับรักจริงไหมซื้อมาขายไป ความหมาย มันมันมากกว่านั้นนะครับนะครับความหมายมันมากกว่านั้น แต่ เราจะหึงหวงไว้ทำไมครับนะครับถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาไม่ดีพอครับ เพราะฉะนั้นใครจะเป็นยังไงคิดยังไงเราไม่รู้นะครับแต่ คนที่รู้ดีที่สุดนะครับคือ ตัวเราเองหัวใจของเราเองนะครับ เช้านี้นะครับกับพลายราเชนดาราเชือกใหม่ของทีมงานช้างให้ไทยแลนด์มหาชนนะครับมาแล้วครับคู่พลายประเสริฐครับความหมายลึกซึ้งสำหรับผมและสำหรับพวกเราครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.